สวัสดีครับก่อนอื่นผมขอแนะนำตัวก่อนนะครับ ผมช่างณรงค์ฤทธิ์นะครับ ปัจจุบันอยู่ที่โครงการบ้านแสนสิริบางนาครับ รหัส100963นะครับ ผมทำ present นะครับ ตัวใช้ AI ช่วยในการปฏิบัติงานนะครับ หัวข้อที่ผมได้คิดแล้วก็นำมาใช้ในการทำงานนะครับ ก็คือเป็นเรื่องอย่างง่ายนะครับ ใช้ AI ช่วยในการสื่อสารกับทีมงานหน้างานนะครับ กับคนงานที่เป็นชาวพม่านะครับ ไปสไลด์ต่อไปครับ เริ่มเกิดเรื่องก่อนนะครับ ก็คือปัญหาหน้างานที่พบเนี่ย คนงานที่บริษัทเรานะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นคนพม่านะครับ ที่เรารับเข้ามาทำงานจะเป็นคนงานใหม่ก็แล้วแต่ที่ยังไม่มี skill ในการทำงานนะครับ บางทีเนี่ยเขาเข้ามานะครับ ยังไม่รู้ขั้นตอนในการทำงาน ยังไม่รู้เรื่องวัสดุต่างๆนะครับ ที่ใช้ในงานก่อสร้างนะครับทำให้บางครั้งเนี่ยหรือหลายครั้งก็แล้วแต่นะครับ คนงานนำวัสดุไปใช้งานผิดประเภทนะครับทำให้เกิดความเสียหายหลายๆด้านนะครับ สิ้นเปลืองปริมาณวัสดุที่เราสั่งเข้ามาทำงานนะครับ บางทีเกิดการ rework ใหม่นะครับ ต้องเอาวัสดุที่ไปใช้ผิดเนี่ย เอาออกเปลี่ยนกลับให้มันเป็นของที่ถูกนะครับ ซึ่งเสียทั้งค่าแรง แล้วก็ค่าวัสดุที่เราต้องซื้อใหม่ครับผม ผมจึงมีแนวคิดนะครับ อย่างง่ายนะครับ ให้นำ AI เนี่ยเข้ามาช่วยในการทำงานนะครับ คือแอปพลิเคชันที่เราใช้อยู่ประจำนะครับ ในช่วงหลังๆมานะครับ ก็คือแอปพลิเคชัน Gemini ครับของ Google ช่วยในการนำรูปภาพนะครับ หรือข้อมูลต่างๆ เนี่ย ให้ทางแอปพลิเคชันเนี่ยเราสั่งให้เขา prompt นะครับสั่ง prompt เนี่ยให้ AI แปลภาษาหรือ gen รูปนะครับ ให้อยู่ในแผ่นเดียว ให้เป็นการเข้าใจภาพนะครับ สื่อสารด้วยภาพให้เข้าใจง่ายๆครับ ให้คนงานเนี่ยใช้งานง่ายตามเราไปด้วยนะครับนี่ครับเป็นตัวอย่างนะครับ การใช้แอปพลิเคชันที่ผมใช้ผมจะใช้การดึงรูปนะครับ ดึงรูปที่มีอยู่ใน Google หรือในทั่วไปครับ หรือที่เราหาได้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นไฟล์หรือที่เราได้รับมาจากร้านค้า หรือจากทาง applicator ต่างๆนะครับ แล้วก็เอารูปที่ได้เนี่ยซึ่งเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะสั่ง prompt เข้าไปให้แอปพลิเคชัน Gemini นะครับ gen ออกมาเป็นภาษาพม่านะครับคร่าวๆก็จะได้มาเป็นอย่างตัวอย่างที่ผมแปะไว้ให้นะครับ อย่างตัวอย่างเนี่ยเป็นปูนเสือครับ เป็นปูนฉาบยี่ห้อเสือนะครับ ในรายละเอียดที่ลงไว้เนี่ย ที่ทางแอปพลิเคชันมัน gen ออกมาให้นะครับ ก็จะมีหลาย ๆ อย่างครับทั้งวิธีการใช้อัตราส่วนผสมที่ถูกต้องนะครับ จะรวมอยู่ในนี้ แล้วก็แจ้งว่าปูนชนิดนี้ใช้กับชิ้นงานอะไรอะไรบ้างนะครับ นี่เป็นตัวอย่างนะครับที่ผมใช้แอป Gemini ครับ พอผม gen เบื้องต้น หรือให้แอปเขาแปลให้เราเบื้องต้นนะครับ แล้วก็เอาตัว demo เนี่ยมาทำซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับ จัดให้สวยงามนะครับ เรียบร้อยแยกประเภทนะครับ อย่างตัวนี้ครับเป็นปูนก่อนะครับ ของตาเสือ แปลภาษาออกมาแล้วถูกต้องนะครับ ผมลองให้ทีมงานหน้างานนะครับ คนงานพนักงานรายวันนะครับ DC ที่ทำงานอยู่ที่โครงการลองที่เป็นคนพม่านะครับลองดูนะครับว่าแต่ละบรรทัดแต่ละตัวอักษรเนี่ยแปลถูกไหมนะครับ อันนี้ก็เป็นปูน ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นปูนฉาบโครงสร้างนะครับ ตัวกลางเนี่ยจะเป็นฉาบอิฐมวลเบาครับ นี่เป็นตัวอย่างที่ทำเสร็จแล้วครับ ต่อมานะครับพอเราได้ ตัว AI ออกมาแล้วเนี่ยนะครับแนวทางที่จะนำไปใช้งานนะครับ คือพอผมจัดทำโปสเตอร์เสร็จแล้วนะครับ แต่ละปูนแต่ละประเภทเสร็จนะครับ ผมจะตั้งกลุ่มไลน์นะครับ ที่เป็นคนพม่าขึ้นมานะครับ คนงานที่เป็นชาวพม่าเนี่ย แล้วผมก็ดึงทีมงานเข้ามาในกลุ่มครับ แล้วก็สร้างอัลบั้มรูปที่ทาง Gemini gen ไว้ให้เรียบร้อยครับ มีปูนหลายประเภทครับ ก็เอามารวมกันสร้างอัลบั้มรูปนะครับแล้วก็ให้คนงานเปิดทำความเข้าใจนะครับ เพราะว่าคนงานแทบทุกคนครับมีมือถือส่วนตัวนะครับ บางคนไม่มีอินเทอร์เน็ตก็สามารถเซฟรูปและส่งต่อครับ เป็นประโยชน์ในวงกว้างครับสามารถส่งต่อได้นะครับ หรือว่าถ้าบางคนเนี่ยมือถือเสียใช้ไม่ได้นะครับ ก็สามารถทางหน้างานเนี่ยปริ้นออกมานะครับ เป็น paper หรือว่าปริ้นเป็นรูปเล่มครับประจำไว้ที่ store ครับ เวลาคนงานมาเบิกเนี่ยสามารถ สื่อสารชี้ได้เลยครับว่าต้องการจะเบิกปูนอะไรนะครับ ไปใช้กับชิ้นงานอะไร นะครับ นี่เป็นภาพที่เอาไปใช้หน้างานจริงครับ ก็รูปแรกครับ เป็นการสร้างกรุ๊ปไลน์นะครับ ที่ผมแจ้งไปเบื้องต้น ก็จะมีปูนแทบจะทุกประเภทนะครับ ของยี่ห้อเสือ เพราะว่าที่โครงการบ้านแสนสิริใช้ของแบรนด์นี้อยู่นะครับ ภาพที่สองก็เรียกคนงานมาชี้แจงมาแนะนำนะครับว่าปูนประเภทไหนใช้ยังไงนะครับเป็นการเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่ง พอถึงเวลาทำงานจริงครับ จากรูปหน้างานจะสังเกตว่าครับมีปูนหลายประเภทนะครับ ในหน้างาน งานผนังเนี่ยใช้ปูนหลายประเภทมากเลย มีทั้งปูนฉาบทั่วไปนะครับ ปูนกาวนะครับ ปูนเฉพาะ ถุงเล็กๆสีเขียวขาวนะครับ เป็นปูนกาวที่สำหรับงานติดตั้งผนังสำเร็จรูปอย่างเดียวนะครับ ส่วนปูนทางซ้ายมือสุดเนี่ยเป็นปูนคอนกรีตแห้งนะครับ ถ้าเราไม่ทำตัวภาพขึ้นมาเนี่ย คนงานจะเกิดการสับสนนะครับ จะเอาปูนผิดประเภทไปใช้งานนะครับทำให้เกิดความเสียหายที่ผมแจ้งไปนะครับ ต่อมานะครับ เป็นการผลลัพธ์ต่อองค์กรเนี่ย ผมทำเป็น Q&A นะครับลดเวลาในการทำงานยังไงนะครับ แน่นอนครับลดเวลาในการพูดคุยกันแปลภาษานะครับ เพราะว่าคนงานเนี่ยสามารถเปิดดูได้แทบตลอดเวลานะครับ ไม่ว่าเวลาก่อนเริ่มงานนะครับ ก่อนเริ่มงานที่เขาจะเบิกวัสดุหรือปูนเนี่ยไปใช้นะครับ สามารถลดเวลาได้นะครับ คุณภาพเพิ่มประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ เพราะว่า จากการสื่อสารที่ดีนะครับ ตรงจุดเนี่ย การสื่อสารที่ดีทำให้ลดการผิดพลาดในการทำงานได้นะครับ ไม่เบิกปูนที่ผิดประเภทออกไปหน้างานครับ ไม่เสียเวลาแน่นอนครับ ถ้าเบิกปูนไปผิดนะครับ เครื่องจักรหรือการขนส่งที่สมมุติว่าโครงการบางโครงการที่ต้องใช้ลิฟต์นะครับ ต้องใช้ passenger lift ที่จะต้องต่อคิวจองคิวกัน สมมติว่างานอยู่ชั้นสูงๆเนี่ยเบิกของขึ้นไปผิดประเภทเนี่ยต้องเสียเวลานะครับ จองลิฟต์ใหม่สับลงมาเปลี่ยนนะครับทำให้งานเนี่ยอาจจะไม่ตรงตามแผนได้นะครับ ต่อมานะครับเป็นเรื่องของต้นทุนลดความคุ้มค่า หรือเพิ่มความคุ้มค่านะครับ หรือลดความซ้ำซ้อนได้ยังไงนะครับ ถ้าการ rework หรือข้อผิดพลาดในการทำงานนะครับ เริ่มต้นจากการสื่อสารเนี่ยที่ดีนะครับ ไม่นำวัสดุไปใช้งานผิดประเภทเนี่ยป้องกันความเสียหายของเรื่องแน่นอนครับของเรื่องต้นทุน เราสามารถควบคุมได้ครับ สมมติว่าชั้นหนึ่งหนึ่งชั้นเนี่ย เรา คิดมาแล้วเนี่ยใช้ปูน200 200ลูกนะครับ ถ้าเราควบคุมเรื่องการสื่อสารได้ว่าปูนตัวนี้ใช้กับอันนี้นะครับ คนงานเนี่ยไม่เบิกไปผิดทำให้ไม่ไปดึงยอดของ งานจุดอื่นมาใช้ได้นะครับ ต้นทุนก็จะสามารถควบคุมได้ครับผม เป้าหมายนะครับ และผู้ที่ได้รับประโยชน์จากการใช้ AI ในครั้งนี้นะครับแก้ไขเรื่องอะไร แก้ไขเรื่องการสื่อสารนะครับ ที่ไม่เข้าใจในเรื่องของภาษานะครับ เราใช้ตัวเชื่อมเนี่ยก็คือใช้ AI นะครับใช้ในเรื่องการแปลเรื่องการทำรูปให้เป็นรูปอย่างง่ายนะครับ เอามาใช้งานป้องกัน ไม่ให้นำวัสดุไปใช้งานเปลี่ยนประเภทนะครับ ใช้เพื่ออะไรเพื่อการสื่อสารนะครับ ให้เข้าใจในการทำงานนะครับลดการผิดพลาดอย่างที่ผมได้กล่าวไว้ที่สไลด์ที่แล้ว ผู้ที่ได้รับประโยชน์ครับของการหัวข้อนี้ แน่นอนครับบริษัทได้รับประโยชน์ครับกระจายไปจนถึง staff ที่อยู่หน้างานนะครับพนักงานรายวันคนงานผู้รับเหมาครับได้รับประโยชน์เพราะว่าสื่อสารง่ายนะครับ ตรงๆครับสื่อสารง่าย เรา ไม่ ลดข้อผิดพลาดครับในการสื่อสารนะครับ ใช้ AI ส่วนไหนช่วยในกระบวนการนะครับ ผมใช้ที่กล่าวไปใช้แอปพลิเคชันของ Gemini นะครับ <coughs> ช่วยในการสรุปทำรูปภาพปูนซีเมนต์นะครับ และข้อมูลการใช้งานให้รวบรวมเป็นภาพโปสเตอร์นะครับ พร้อมสั่ง prompt ให้ AI แปลเป็นภาษาพม่าให้อยู่ในแผ่นเดียว ผมใช้เทคนิคที่น่าสนใจก็คือเป็นเทคนิคง่ายๆครับ พนักงานท่านอื่นๆสามารถทำได้ครับ หรือสอนให้คนงานนะครับ สามารถ Copy เอารูปภาพนะครับ ไปใส่ให้เขาโหลดแอปนะครับเอารูปภาพไปใส่ได้นะครับ ก็จะแปลเป็นภาษาครับ ใช้เวลาไม่มากครับ ใช้เวลาน้อย ไม่เสียเวลาในการทำครับผม ผลงานและแผนการต่อยอดของหัวข้อนี้นะครับ แนวทางการต่อยอดในอนาคตนะครับผมมองว่าสามารถเอาไปประยุกต์ใช้กับอย่างอื่นนะครับ ได้หลายอย่างนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่น method ในการทำงานนะครับ ที่มีหลายขั้นตอน ยกตัวอย่างงานทาสีก็ได้ครับ งานทาสีที่ต้องเป็นผนังกันชื้นนะครับ แล้วก็เอา method การทำงานเนี่ยว่าขั้นตอน1 2 3 4 5จนจบเนี่ยครับ มีอะไรบ้างนะครับสมมติว่าเรามี method อยู่ในมือเป็นภาษาไทยก็ได้ครับ เราเอาไฟล์หรือเอารูปภาพนะครับ มาทำแบบที่ผมทำนะครับ สรุปแล้วก็แปลเป็นรูปเล่มหรือเป็นอัลบั้มนะครับ ให้เป็นอย่างง่ายที่ผมทำเนี่ยครับรวบรวมนะครับ แล้วก็กระจายตั้งกลุ่มไลน์นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นวัสดุใช้อะไรก็ได้ครับ เราขยายภาพให้มันกว้างขึ้นเป็น method ในการทำงานนะครับ ผมขอจบนะครับ หัวข้อที่ผมใช้ AI ช่วยในการปฏิบัติงานนะครับ ผมณรงค์ฤทธิ์พันธุ์ผู้นะครับโครงการบ้านแสนสิริบางนานะครับ ขอบคุณครับ